สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะทำเมนูอาหารสักเมนูนะครับ ก็จะทำเป็นเมนูเขาเรียกว่า อูกบ นะครับ ถ้าภาคอีสานเขาเรียกว่าอูนะ บ้านผมเขาเรียกว่าอูครับผม อูกบ ซึ่งมันจะต่างจากเขาเรียกว่าหมกกบนะ หมกมันจะใช้ใบตองเนาะ นะครับ หลังจากที่เรา นำส่วนต่างๆเข้าผสมกันเรียบร้อยนะครับ ก็นำมาห่อด้วยใบตอง แล้วก็เอาไปนึ่งเขาเรียกว่าหมก แต่ว่าของผมเนี่ยก็คือลักษณะผสมกันแล้วก็ เอาลงในหม้อโดยตรงเลย ไม่ต้องผ่านใบตอง ไม่ต้องใช้ใบตอง ห่อนะครับ ทางบ้านผมก็เลยเอิ่นว่า อูกบนะครับผม ส่วนประกอบก็มีนะครับ ก็มีตะไคร้นะครับ ผมหั่นฝอย พริกนะครับพริกแห้ง ผมก็หั่นฝอย แล้วก็หอม หอมต้นหอมหัวใหญ่ นะครับ แล้วก็มีแมงลักหรือผักอีตูครับผม มีเนื้อกบเนาะผมจะลอกหนังออกครับผม แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือ ผมมีปลีนะครับหั่นฝอยนะครับ ก็มีข้าวเหนียวนะครับ เพื่อเป็นตัว นะครับเฮ็ดให้มัน มีความเหนียวนึบเวลาเฮากินเนาะนะครับ มีความเข้มข้นเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับใส่ข้าวคั่วแทน แทนข้าวข้าวนะครับข้าวเหนียวนะครับที่ผมปั่นก้อนไว้นี่เนาะนะครับ โอเคครับ ผมจะลงมือเลยนะครับ อย่างแรกก็คือ ผมจะเอานะครับ ตะไคร้ มาโขลกหรือมาตำให้มัน แหลกพอสมควรก่อน ครับประมาณนี้ครับ เก็บเอาเดี๋ยวเราค่อยเอาไปผสมลงในหม้ออีกทีหนึ่งนะครับเวลาเราผสมเนาะนะครับกระโขลกให้มัน นะครับ ละเอียดพอสมควรเนาะนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเนาะขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ เดี๋ยวคอยไปเบิ้งผมผมผสมอีกรอบหนึ่งนะว่าผมผสมอย่างไรนะครับเนาะหรือว่ามีการอัน ปรุงอย่างไรเนาะนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต นะครับตำหรือว่าโขลกพริกกับ ตะไคร้ นะครับก่อนนะครับผมเอออีกนะครับเครื่องปรุงที่ขาดไม่ได้ก็คือพวกน้ำปลาร้าแล้วก็ ผงชูรสแล้วก็น้ำปลานะครับ สำหรับเวลาเราปรุงนะครับ เดี๋ยวค่อยดูนะครับผมครับขั้นตอนต่อมานะครับผมขั้นตอนต่อมาก็คือนำเครื่องเทศนะครับ ผมใช้พริกแห้งกับ ตะไคร้นะครับโขลกหรือว่าตำนะครับผม เอาคลุกใส่กับ ปลีที่เราหั่นฝอยนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่พวกผักต่างๆนะครับที่ผมเตรียมไว้นะ มีหอมต้นหอมหัวใหญ่ แล้วก็พริกสด แล้วก็ แมงลักหรือว่าผักอีตูครับผม ผักอีตูใส่หลายแซ่บด้วยครับผม นี่ครับ ใส่ประมาณนี้ครับ แล้วก็ใส่ข้าวลงไปนะครับ แล้วก็ใส่เนื้อกบลงไปนะครับ ทีนี้ ผมก็จะตาม ผมจะตามด้วยน้ำปลาร้านะครับ ต่อมาก็เป็นผงชูรสนะครับ ก็ใส่ประมาณนี้ครับก็ไม่เยอะนะครับนี่ นะครับ เพราะว่าเราใส่ก็คือเราดูปริมาณของ นะครับวัตถุดิบที่เราใส่ลงไปนะนะครับ ถ้าบอกว่าเยอะนะครับไปดูส้มตำนะครับผม <laughs> ดูแม่ค้าส้มตำเขาเวลาเขาใส่ผงชูรสเนาะ <laughs> ทีนี้เราก็ยังชอบอยู่นะครับแม้กระทั่งผมก็ยังกินอยู่นะ นะครับผม ก็ไม่ว่ากันนะครับ หลังจากนั้นผมก็ใส่น้ำปลาอีกนิดนึงนะครับ โอเคครับน้ำปลา ครับ สุดท้ายนะครับผมก็จะใส่ น้ำตาลนะครับ เดี๋ยวตั้งกล้องอีกรอบนึงครับ ทำคนเดียวครับพอดีแม่บ้าน ไปทำงานนะครับ ทำงานพิเศษ น้ำตาลก็เพิ่มความกลมกล่อมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆโดยเฉพาะทางภาคอีสานนะครับมีใครทำแบบผมไหมนะครับทำเขาเรียกว่า อูนะครับเนาะ อู อันนี้ผมใส่กบมะอูนะครับ แล้วก็คนนะครับ ก็ผสมทุกอย่างเข้ากัน หน้าตาก็จะประมาณนี้เพื่อนๆนะนะครับ ทีนี้ผมก็จะถ่ายหม้อนะผมจะเอาหม้อเขาเรียกว่าหม้ออีกหม้อใบหนึ่งเป็นหม้อต้มหม้อแกงเนี่ยแหละนะครับ ไปใส่แล้วก็ผมจะเติมน้ำนิดนึงนะครับ เติมน้ำนึงก็ปิดฝานะครับแต่ว่าผมต้องรอให้ นะครับส่วนผสมต่างๆนะครับรอไว้สักสามสิบนาทีค่อยนำไป นะครับขึ้นเตาเนาะนะครับผม รอติดตามครับเพื่อนๆครับ ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับที่ผม ถ้ามีกบนะหรือว่าแม้กระทั่งปลาเนี่ยนะครับ ผมก็จะทำแบบนี้นะครับ ก็เป็นการทำง่ายๆเราไม่ต้องใช้ใบตองนะครับถ้าใช้ใบตองเราก็เรียกว่า ทำเป็นห่อหมกเนาะนะครับ ผมก็เคลียร์พื้นที่ครับเมื่อกี้ก็ไม่รู้อะไรเป็นอะไรมั่งเนาะ ก็เคลียร์พื้นที่ทีนี้ผมก็ ตั้งหม้อแล้วนะครับผม น้ำก็ใส่นิดนึงครับประมาณ ครึ่งข้อมือนะครับ หม้อก็ใช้หม้อขางหรือเปล่าไม่รู้นะหม้อพวกนี้นะครับมันจะให้ความร้อนเก็บความร้อนได้ดีนะ ใครเรียกว่าหม้อตุ๋นนะครับผม ผมซื้อเบอร์สิบเนี่ยมาจากหนองคายนะครับ ตลาดหนองคาย สี่ร้อยบาทครับหม้อใบเนี้ยนะครับ เวลาทำกับข้าวนะครับมันจะทำ นะครับให้ความร้อนได้ดีแล้วก็เก็บความร้อนได้นานนะครับ ก็รอ สักพักครับผมประมาณสักสิบนาทีหน้าน้ำน้ำก็น่าจะเดือดนะหลังจากนั้นผมก็จะนำพวก นะครับที่ผมเตรียมไว้เนี่ยนะครับ ลงใส่หม้อนะครับ แล้วรอแป๊บนึงนะครับเพื่อนๆห้านาทีผ่านไป โอ้ยน้ำเดือดแล้วเพื่อนๆนะฮะ เขาจะร้อนเร็วนะครับหม้อแบบนี้ ก็เป็นขั้นตอนต่อไปก็คือ เอาเมนูอาหารเรานะครับที่เราปรุงไว้เรียบร้อยใส่หม้อเลยนะครับเพื่อนๆ ก็อาจจะสายหน่อยนะครับ เพื่อนๆทุกคนผมจะค้างไว้ประมาณสัก สามสิบนาทีเพื่อนๆมาดูอีกรอบหนึ่งเนาะ ผมขออนุญาตเทแบบนี้นะครับเพราะว่าผมตักไม่สะดวก <laughs> นะครับเอาแบบโหดๆเถื่อนๆหน่อยนิดนึง <laughs> เราทำกินเองนะครับ ก็เหมือนเราตุ๋น ถ้าจะเรียกว่าสั้นเหมือนเหมือนคล้ายๆกับพวกเราตุ๋นนะครับผมตุ๋นไก่ตุ๋นอะไรนะครับแต่ว่าเครื่องเครื่องเทศหรือว่าเครื่อง ปรุงมันอาจจะต่างกันนะ นะครับ ก็จะปิดฝาหม้อเลยนะครับ สักสามสิบนาทีเดี๋ยวค่อยมาดูหน้าตาเขานะเพื่อนๆนะ สามสิบนาทีผ่านไปเพื่อนๆผมจะปิดแก๊สเลยนะครับเดี๋ยวมาดูหน้าตา พร้อมเสิร์ฟหรือยัง โอ้ นี่กำลังพอดีเลยครับเพื่อนๆนะ เห็นไหมฮะ กำลังพอดีเลยนะครับ เห็นเพื่อนๆ โอเคไหมครับคล้ายๆหมกเลยเนาะตักให้เพื่อนๆได้ดูก่อน เห็นไหมครับน้ำจะไม่เยอะนะน้ำกำลังพอดีนะครับ เวลาข้าวเหนียวจิ้มเนี่ย กำลังพอดีเลยอย่างเงี้ยนะครับ โอเค เพื่อนๆมาดูหน้าตาหน่อย นี่เพื่อนๆนะครับ หน้าตาน่าทานเลยนะครับ อันนี้หมกนะเพื่อนๆนะเนี่ย กี้แม่ยายข้างๆบ้านผมบอกมามามาให้ผมเป็นหมกปลานะครับ นี่ อันนี้ผมทำเขาเรียกว่าอูเนาะ อูกบ พร้อมเสิร์ฟครับเพื่อนๆครับอย่าลืมไปทำกินนะครับ เพื่อนๆ สวัสดีครับ